อ๋อ เออเออเอ้ย อ่า นี่เพลงใช้ได้เนี่ยผมชอบโคตรเลย เออเออ Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC GAMING LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ผมมอมแมมเหมือนเดิมครับวันนี้เราอยู่ใน Friday Night Funkin' Salty Sunday Night นั่นเองนะครับผมก็นะครับผม mod นี้เป็น mod หนึ่งที่มีคนขอกันมาเยอะพอสมควรเลยเนาะก็ได้ครับผม เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะอย่าให้เสียเวลามากนะครับผม อันนี้ผมถ่ายเปิดมา3รอบแล้วคือมันกระตุกหลายรอบมากอะแบบไม่ โปรแกรมอัดมัน crash อะ ผมชอบเพลงนะโอเคแค่นี้พอละ art น่ารักดีนะ Story Mode ครับผม รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนทุกอันเลยเนาะมีตั้งแต่ week 1ถึง week 6เลยเนาะเพราะฉะนั้น เราจะมาดูกันทั้งหมดในวันนี้ เอาสัก เนี่ย tutorial 1 2 3 ก่อนแล้ว 4 5 6 เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปเนาะโอเควันนี้ก็เอา tutorial แล้วก็1 ถึง 3 กันนะครับผมไปเริ่มกันเลย วันนี้ก็น่าจะยาวเหมือนตัวของ ไอ้ครับผม โอ้ โอเค อันนี้ไม่น่าใช่ tutorial นะ โอเค ผมชอบ art style มากเลยนะ เขาทำใหม่หมดเลยอะสุดยอดเลยฮะ ผมว่าสีโน้ตน่าจะเปลี่ยนเป็นสีขาวดำหน่อยขาวดำเทาอะ โอ้ ผมชอบนะท่อนเมื่อกี้ ผมชอบท่อนเมื่อกี้มากเลยอะ เออ เอ้ยเอ้ย เอ้ยใช้ได้ เออ เหมือนมอนนี่จะเปลี่ยนแค่เพลงเดี๋ยวปะ น่าจะไม่มีเนื้อเรื่องนะ ไม่รู้ว่าหรือถ้ามีเนื้อเรื่องยังไงก็บอกผมในคอมเมนต์ได้นะครับผม มอนนี่มันมานานแล้วอะประมาณเดือนที่แล้วผมมาเล่นช้ามากเลยอะผมขออภัยด้วยนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามีมอนนี้อยู่ด้วยแต่มีน้องขอมาก็เลยจัดให้ครับผม ผมอาจจะเล่นช้ากว่าเจ้าอื่นเยอะมากนะครับผม แต่ว่าผมก็พยายามทำเต็มที่ครับผมที่จะเล่น mod ใหม่พร้อม กับ mod ที่ผู้ชมขอมาเนาะ ก็หวังว่าอย่าถือสากันมากนะครับผม เอ้ยผมชอบ สุดยอดสุดยอดเพลงแรกก็สุดยอดละเพลงหน้าเมนูนี่อะไรที่สุดยอดที่สุดเลยมา week หนึ่งครับผม week หนึ่งมี3เพลงครับผม Daddy's Girls Salty Love Daughter Complex ไปเริ่มกันแล้วผม น่าจะเป็นวิวคุณพ่อนะเรามาดูคุณพ่อของสาวคนนี้ครับผมผมยังไม่รู้ว่าสาวคนนี้ชื่ออะไรน่าจะไม่ใช่ BF กับ GF แน่ๆถ้าไม่มีชื่อ โอ้โหสโกสปีด โอเคสโกสปีดช้ามาก เพลงชิลดีนะ อ๋อ fuck ตืดตืด ผม scroll speed มันช้ามากเลยผมไม่ชอบเลย แต่ว่าเพลงถือว่าทำได้นะ เพลงถือว่าดีเลยนะ ดีมากเลยอะ อ๋อ ตอนที่ผมรู้ว่า mod นี้มีตอนแรกอะรู้จาก Funky Friday แล้วก็ ยังไม่ได้เล่นนะยังไม่ได้เล่น อาจจะมีเล่นไปบางเพลงบ้างแล้วแหละ แต่ว่า ไม่ได้คิดว่าจะเล่น mod เนี้ยเพราะตอนแรกมัน search ดูแล้วแบบ เฮ้ยมัน1 เดือนแล้วอะเล่นไปแล้วจะมีคนดูไหมมีน้องน้องอยากตามไหมอะไรเงี้ย โอ้ shit จนถึงตอนนี้ยังมีน้องๆที่ขอให้ผมเล่นไอ้ Week vs 3 อยู่เลยอะ ให้ตายสิผมไม่ถนัด scroll speed ช้าๆแบบนี้จริงๆเลย แต่ผมชอบนะตรงที่ฝั่งตรงข้ามมันขึ้นแบบกดด้วยอะ ให้ตายสิ เพลงใช้ได้เลยอะผมชอบเพลงมากเลยอะ Charting ถือว่าทำดีมากๆเลยนะ อ๋อฮะ ตื้อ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  ตื้อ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  โอเค จบแล้วครับผมสำหรับเพลงแรกเนาะ Dad Dad อะไรสักอย่าง Girls Daddy Daddy Girl bruh something accuracy ผมแย่มากเลย โอ้เดี๋ยว เฮ้ย ผมชอบนะ ที่เปลี่ยนคนร้องอ่ะ อ๋อฮะ เฮ้ย เสียงน่ารักดีอ่ะ ผมชอบ sprite เท่มากเลย sprite นางเนี่ย scroll speed ประมาณนี้ผมพอเล่นได้นะ แต่ไม่ถนัดอ่ะ ผมถนัดเร็วกว่านี้ โอเค อ๋ออ๋อ อ๋อ ชี้ ผมโคตรชอบ Yeah อ๋อ Yeah ชี อ้าว สุดยอด ผมชอบตอนปล่อยเพลงเมื่อกี้มากอะ ชีด ชีด ผมชอบเพลงนี้มากอะ ผมก็ชอบเพลงนี้เลย Salty Sunday Night เฮ้ยอาจจะเป็นอีก mod หนึ่งที่ขึ้นมาอยู่ในหนึ่งใน mod ที่อยู่ในดวงใจผมเองนะ โอ้ยคุณพ่อกลับมาแล้วผมมาครับผมคุณพ่อ โอ้รอบนี้ instrument มาเร็วกว่าเดิมเนาะมาครับผม
3, 2, 1, go!
เฮ้ย เฮ้ยผมชอบแบบเมื่อกี้ อ๋อฮะ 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 yeah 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 อ๋อฮะ โว้ว เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเพลงนี้เอาเรื่อง ฉาดท้าทายเอาเรื่องเลยนะ ผมชอบฉาดมากเลยอะ yeah โอเค ที่ผมก็ชอบฉาดเลยอะอะไรวะเนี่ยวันนี้ทำฉาดดีมากแล้วก็เพลงดีโคตรเลยโอ้ โอเค โอเค เยี่ยม สุดยอดสุดยอดสุดยอด เฮ้ยผมชอบอ่ะ week แรกก็ชอบแล้วโอเคครับผมเลยอีก2 week เนาะสำหรับคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผมลงเดียววันเดียวกันแหละโอเคผมมา week 2ครับผม Sweet and Rock Spooky Sour and Scary แล้วก็ OP Bob นั่นเองนะครับผมอย่าไปรอช้าครับผมเราไปเล่นกันเลย โอ้ ให้ตายสิไม่ได้เล่น
3, 2, 1,
วันนี้คุณภาพมากวัด ฮะ โอ้เหมือนคนนี้เขามีผีอยู่กับเขาปะ ใช่ เป็นคู่หูคนกับผี คนเลี้ยงผีอย่างนี้เหรอ อ๋อ อาจจะมีเสียง Discord เข้าก็ขออภัยด้วยครับผม ผมไม่ได้ปิดเสียงการแจ้งเตือน Discord ไว้ถ้ามันรบกวนท่านผู้ชมไงก็บอกผมในคอมเมนต์ได้นะ เอ้ยชอบเพลงนะเข้าธีมดี ก็เข้าธีมของ Friday Night Funkin' ด้วย week แรกก็เป็นแบบคุณพ่อใช่ไหม week 2ก็เป็นเกี่ยวกับ มันเป็นตัวสกิทกับปั๊มอ่ะใช่ไหมทีนี้มันเป็นแนวฮาโลวีนไงเออมันก็จะดูน่ากลัวหน่อยอันนี้ เข้าธีมนะเข้าธีม ผมชอบ sprite มากเลยที่เขา warp ไป warp มา ฉากทำดีมากเลยเนี่ย เย่ sprite น่ารักมากเลยผมชอบมากเลย เออ เพลงสุดยอดเพลงสุดยอดชอบมากเลย วันนี้ทำฉากดีมากอะ เออโอเคแล้วนั่นคือเพลงอะไรก็ไม่รู้ว่าผมลืมชื่อไปละแต่ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้เลยเนาะผมชอบมากเลย sprite ที่เป็นตัวผีและตัวคนอะครีเอทีฟมากอะ มาของเพลงต่อไป อันนี้เหมือนแบบ rework Friday Funkin' เลยนะแบบเป็น Sunday Night อะ ชอบมากชอบมาก
3, 2, 1, go!
เนี่ยผมชอบเวลา instrument มันขึ้นมาก่อน 3 2 1 go อะ อ๋อฮะ โอเค เจ็ด ตัวละครเราก็เท่เหมือนกันนะ ผมชอบตัวละครเรานะเท่อยู่ อ๋อ โอเค อ๋อฮะ โอ้โห สุดยอด เอาจริงๆผมอยากรู้เนื้อเรื่องของมอดนี้มากเลยอะ ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเหมือนในหนังไหมแต่ ตัวคุณพ่อดูไม่ได้ชั่วร้ายนะดูเป็นคนดีด้วยซ้ำอะ ผมก็เลยอยากรู้เนื้อเรื่องของมอดนี้มากเลย ใครรู้มาบอกผมในคอมเมนต์ได้เนาะ ฉากสุดยอดเลย ผมชอบฉากมอดนี้มากเลยนะจริงๆถึงผมจะพูดหลายรอบก็เถอะ ผมพลาดได้ไงวะนั่นอะ ชอบตัวผีอะตัวผีน่ารักดี โอเค ใช้ได้เลยครับผมใช้ได้เลยเนาะโอเคสุดยอดเลยเพลง มาครับผมเพลงที่3เนาะ OP Bob นะผมจำไม่ผิด What Wait what ฮะ มึงใครเนี่ย บ๊อบเหรอ หวัดดีบ๊อบ
3, 2, 1, go!
โอ้บ๊อบหวัดดี Holy shit เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรสุดยอดเลย เฮ้ยชาสุดยอด เฮ้ยผมชอบเพลงมากอะ shit สไปสุดยอดเลย กวนตีนมาก น่ารักดี เหมือนบ๊อบเลย เฮ้ย เสียงมันดีมากอ่ะ มันคือตัวอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ผมชอบเสียงมันมากมาก แล้วเพลงมันสุดยอดเลยว้าว อ๋อ เออคือ โอ้ฉากสุดยอดมาก โคตรชอบเลยโคตรสนุก ว้าว เฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ ตืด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  ชีต โอ้ชิตกระตุกเฉยเลย เฮ้ย โอ้ชิต ผมชอบมากอ่ะ เฮ้ยผมชอบอันนี้มากอ่ะ โอเค yeah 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 อ๋ออ๋ออ๋อ เอ้ย สุดยอด เฮ้ยเพลงนี้สุดยอดมากโอบีบ๊อบอะว้าวผมว่าผมต้องไปหาเวลานั่งเล่นคนเดียวสักครั้งแล้วไอ้เพลงเนี้ยสนุกมากสนุกมาก โอเคผมเพลงweek 3เนาะครับผม track มี3 track ครับผม Protect Defense แล้วก็ Safeguard นะครับผมน่าจะเป็นตัวละครที่เป็นบอดี้การ์ดหรืออะไรสักอย่างนะครับผมไปเริ่มกันเลย แล้วก็จะเป็น week สุดท้ายสำหรับคลิปนี้เนาะเพราะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปแล้วเดี๋ยวมัน render นาน โอ้ พี่ชายเหรอ
Three, two,
ดูเหมือนบอดี้การ์ดเลย ใช้แอนิเมชันดีกับปิโก้นะ เปลี่ยน sprite แต่แอนิเมชันดีกับพิโก้ ถือโล่น่าจะเป็นบอดี้การ์ดแล้วผม อันนี้มาสู้ที่ไหนเทือกเขาอันไตเหรอ เฮ้ยผมชอบตรงที่ background มันเปลี่ยนสีเรื่อยๆนะ แล้วมีควันด้วย มันดูเหมือนพี่ชาย ผู้หญิงคนนี้นะไม่ใช่เจี๊ยบอะ คือคนนี้ไม่ใช่เจี๊ยบปะหรือว่าชื่อในเกมนี้ก็เป็นเจี๊ยบเหมือนเดิม ผมไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลยเกี่ยวกับ mod นี้ ตอนนี้ที่รู้กับ mod นี้คือ เพลงมันเพอมาก และ charting ดีมาก หลายๆ mod น่าจะดู mod นี้เป็นตัวอย่างนะว่า charting ที่ดี มันควรประมาณไหนอะ โอเค yeah อ๋อฮะ อ๋อฮะ อ่าเฮ้ยเพลงแรกสุดยอดอยู่นะเพลงใช้ได้เลยเพลงใช้ได้เลย ผมชอบ beat มากเลยนะนั่นนะ beat มันสบายหูมากเลยอะเฮ้ย mod นี้ผมชอบนะแบบมันสบายหูมากเลยอะ โอ้โห beat ชีต
Three, two, one, go!
โอ้ beat อันนี้โอ้สุดยอด ไม่ใช่ beat instrument อันเนี้ย อ๋อ โอ้โห mod นี้ มั่นใจเลยเป็นอีก mod นึงที่ผมรักมากๆเลย โอ้เพลงสบายหูมากผมชอบมากเลยอะ week เนี้ยเพลงสบายหูมากเลย เฮ้ย mod นี้เขารู้งานดีมากอะ ทำไมผมไม่ค่อยเห็น mod นี้เลยอะ mod นี้ไม่ค่อยเป็นกระแสเลยอะทำไมคนเล่นน้อยจังเลยอะ mod นี้ดีมากเลยนะจริงๆแล้วอะ โคตรดีเลยอะ ใช่แล้วที่คนหลายคนไม่ได้เล่นก็หมายถึงผมเลยว่าผมไม่เคยเห็น mod นี้เลยไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของ mod นี้เลยจนกระทั่งมาเข้า Funky Friday แล้วตอนแรกก็คือกะจะไม่ได้จะกะจะเล่นเพราะว่าแบบกลัวว่ามันจะไม่มีคนดูอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีน้องขอมาแสดงว่ามีคนดูเลยครับผม โอเคเพราะฉะนั้น ไปเริ่มกันเลย โอ้ชิต เฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบ mod นี้ตรงที่มันบางครั้งมี เพลงมัน fade เสียงแล้วก็เอาแบบเอโคใส่โคเพิ่มด้วยผมก็ชอบเลย เป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยอะ โอเค โอเค อ๋อฮะ โอเค โอ้ฉากอันนี้สนุกอยู่นะ โอเค โว้ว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  โว้วโว้วฉากเมื่อกี้ เอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดมากเลย เจ๋ง ทั้ง3 week นี้สุดยอดมากโอเคครับผมเดี๋ยว ครั้งหน้าเนาะเราจะมาต่อกันใน week 4 week 5แล้วก็ week 6นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะรอดู mod นี้นะครับผมส่วนตัวผมชอบ mod นี้มากเลยผมจะปิดด้วย OP Bob เพราะมันเป็น mod เป็นเพลงที่ผมชอบมาก ตึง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  โอเค แล้ว engine กระดับแล้วโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมเอาไปใส่เพลงทีหลังกันเนาะโอเคครับผมและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับผมเป็นไงบ้างผมชอบไหมครับถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ ก็เดี๋ยว สรุป mod นี้ผมจะขอเลื่อนไปคลิปหน้าเนาะเพราะว่าผมอยากจะเล่นให้จบก่อนเนาะ นั่นแหละเลื่อนไปคลิปหน้าแหละก็เดี๋ยวมาสรุป mod นี้กันว่าผมรู้สึกยังไงกับ mod นี้บ้างนะครับผมแต่เท่าที่ดู สาม week แรกที่คุณได้เห็นเนี่ยผมว่าคุณน่าจะเดาได้แล้วว่าผมรู้สึกยังไงกับ mod นี้เนาะโอเคก็นั่นจะเป็นทั้งหมดของคลิปในวันนี้ครับผม ก็ นะ เป็น mod ที่เจ๋งมากเลยเป็น mod ที่เจ๋งมากเลย ก็ถ้ามันมีอัปเดตอะไร week 7อะไรเงี้ยผมรอดูอยู่นะ แล้วก็ มา ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า mod ต่อไปจะทำ mod อะไรเนาะก็เดี๋ยวรีบเคลียร์ mod อะไรให้เสร็จนะ ก็จะได้มาเจอกันนะครับผม โอเคผมต้องไปแล้วครับผม ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ